ของบุญบั้งไฟอำเภอกุฉินารายณ์นะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะเพื่อนว่า ประเพณีบุญบั้งไฟวันนี้จะมีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเรามาชมกันค่ะ นี่ก็เป็น กองยาวนะคะ กองยาว นะคะเพื่อนๆน่าภูมิใจจังเลย ใช่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูขบวนแห่บั้งไฟนะคะ ที่สวยงามอลังการมากนะคะ แต่วันนี้คือเป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะ ว่าขบวนแห่ของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราจะก็จะไปดูกันค่ะ ทั่วโลกชมด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ Titin Kalasin นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับบุญประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอกุฉินารายณ์ให้ชมกันนะคะอ่ะเรามาชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะว่าอ่ะขบวนบั้งไฟของเราจะสวยงามขนาดไหน เราไปชมกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขบวนบั้งไฟเรากำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ชมประเพณีที่เก่าแก่ของวัฒนธรรมภูไทยหรือว่าประเพณีอีสานเรานะคะว่าเราพากันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราไว้ได้ดีแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆรอสักครู่นะคะ เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆเดินไปดูกันว่าขบวนแห่ของเราจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูกันค่ะอ่าตอนนี้ท่านผู้ชมก็กำลังจะรอชมกันอยู่นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมงานกันค่ะดูค่ะ ว่าประเพณีของเราจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
ในช่วงนี้นะคะ แต่ละริ้วขบวนนะคะ ก็กำลังจัดเตรียมนะคะ
ดูกันนะคะ ดูไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆว่าทุกริ้วขบวนกำลังจะเตรียมที่จะ แห่บั้งไฟกันค่ะ ทางนู้นนะคะ อ่าฟ้าฝนก็กำลังจะลงเหมือนกัน มีหลายขบวนด้วยกันนะคะ เพื่อนเพื่อนเรามาดูกันค่ะว่า วันนี้จะเป็นยังไง สวยงามไหมคะ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เรามาดูกัน นี่ก็เป็นรถขบวนแห่นะคะเพื่อนๆ เราจะให้ดูกัน เราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ จะให้ดู ลายบั้งไฟตรงนี้ก่อนนะคะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็เราเตรียมงานกันนะคะ วัฒนธรรมภูไทยของเราแต่งตัวกันสวยๆ สวยไหมคะ ค่ะ อันนี้คืออะไร ผาแดงนางอายค่ะ การแต่งตัวของวัฒนธรรมภูไทยเรานะคะ สวยไหมคะ เพื่อนดู อ่า ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อน ดูนะคะ สวยไหมคะบั้งไฟเรา อันนี้อีกขบวนหนึ่ง น้องๆกำลังถ่ายรูปกันค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาดู ลายบั้งไฟกันนะคะ สวยไหมคะ อยู่ที่อ่าสวัสดีค่ะคุณวิชัยค่ะ วันนี้อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เป็น ประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เพื่อนๆดูสวยไหมคะ ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอเชิญทุกคนเข้ามา ร่วมแห่ขบวนบั้งไฟด้วยกันค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆเรามาดูลายบั้งไฟกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูขบวนแห่กันอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ขบวนแห่ยังไม่เริ่มนะคะ ก็เลยให้ดูก่อน ค่ะ บัวขาวค่ะ ที่อำเภอบัวขาวหรืออำเภอกุฉินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลายบั้งไฟนะคะ ลายบั้งไฟที่สวยงามมาก อ่า เราเดินไปดูข้างหน้ากันนะคะ ว่าขบวนแห่ใกล้จะเริ่มแล้วค่ะ เราไปดูข้างหน้ากันนะคะ เพื่อนๆกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ แต่ก็พยายามที่จะให้เพื่อนๆได้ชมได้ชมรับชมบรรยากาศที่สนุกสนานและสวยงามไปด้วยกันค่ะสาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆเด้อค่ะ สาวผู้ไทยเรามีแต่คนสวยๆเด้อค่ะเด้อแต่งตัวกัน ประเพณีวัฒนธรรมผู้ไทยเฮาผู้ไทยกาฬสินธุ์ผู้ไทยบัวขาวนะคะค่ะเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะสนุกสนานมากสวัสดีค่ะคุณสุนทรไอบ้านบัวขาวค่ะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อันนี้อยู่ที่บ้านบัวขาวค่ะกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์นะคะค่ะเราก็จะดูกันไปเรื่อยๆนะคะขบวนแห่กำลังจะเริ่มค่ะเพื่อนๆอ่าเราไปดูอีกขบวนหนึ่งนะคะ อีกขบวนหนึ่งเราจะพาไปนะคะ เราจะตามไปดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่าเพื่อนๆเราตามไปดูนะคะว่าสวยงามขนาดไหน ตามมาค่ะเพื่อนๆตามมาใครสนใจวัฒนธรรมภูไทยวัฒนธรรมภูไทยอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะงานประเพณีบุญบั้งไฟตามเรามาค่ะเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะขบวนแห่กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งนึงนะคะไปอีกเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกขบวนหนึ่งสวยไหมคะอันนี้หมู่ที่หนึ่ นึ่งนะคะอำเภอกุฉินารายณ์บ้านบัวขาวหมู่หนึ่ง สวยไหมคะเพื่อนๆอันนี้มีแต่คนสวยสวย ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นประเพณีบุญบั้งไฟของ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหรือเรียกว่าบ้านบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้ขบวนแห่เฮากำลังจะเริ่มต้นเด้อค่ะ นี่เฮากับมาเบิ่ง ประเพณีการแต่งตัววัฒนธรรมภูไทยนะคะ เออ วัฒนธรรมภูไทยของเราเรามาทำงานทำบุญสวัสดีครับ ทำบุญกัน บุญอะไรบุญบั้งไฟ อันนี้ก็คือผาแดงนางไอ ผาแดงนางไอเด้อพี่น้อง ผาแดงนางไอเพิ่นกับมีตำนานคือกันเนาะ เออ เด้อ เจ้าว่างามบ่ อันนี้เพิ่นจะไปขายอีหยังเนาะสมงามเทจะไปขายหยังค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยาย จ้า อ่าเราจะมาดูขบวนแห่กันค่ะ ขบวนแห่กับกำลังจะเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆดูนะคะว่า บุญบั้งไฟของเราเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะคะงานประเพณีบุญบั้งไฟประเพณีเก่าแก่ของพวกเราชาวอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เพื่อนๆที่กำลัง รับชมรับฟังอยู่ก็ตอนนี้ก็เป็นขบวนแห่เพื่อความสนุกสนานนะคะแต่ลายบั้งไฟเราจะมา มีอีกขบวนหนึ่งเพียงแต่ว่าเราพาเพื่อนๆเข้ามาดู การเตรียมงานการเตรียมขบวนแห่ก่อนนะคะว่า จะพากันสนุกสนานแค่ไหน สาวผู้ไทยแต่งตัวงามบ่ค่ะ บรรยากาศของเรา อ่าอันนี้ก็จะเป็น รถดนตรีนะคะรถดนตรี
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับผม ไปยังไหวยังไหวไปกันต่อช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ้านบัวขาวเด้อค่ะอำเภอกุฉินารายณ์
ช่วงนี้รู้สึกว่าจะร้อนลงเยอะเกิน
อ่า อ่าเรามาดูสาวนักเรียนฟ้อนรำกันค่ะ
หน้าตาก็มันจะไม่ได้ มาตรฐานนะจ้า
เราขบวนเรามีทุกมีมีมีทุกระบบนะคะมีความสนุกสนานครบวงจรมีทั้งคุณหมอคุณพยาบาลและก็นักเรียนนะคะ ครบว วงจรค่ะ คนป่วยไม่สบายติดเตียงก็สามารถมาร่วมงานได้นะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ
อาจจะเจ้าได้มา
เอาฉีดยาฉีดยา
โอ้ไปบ่ดีหานาฬิกาเป็นสภาพคนที่โอ้ย ให้เข้าใจ
มวนซืนฮอแซวน้ำกันด้วยค่ะ
เจ้าบ่ตอบไอ้ก็พอเข้าใจอยู่ดอกแต่ก็ตั้งใจเอาคอยแก้ว แต่หน้าตา เดินไปแค่ติดตามเขา
อ้าว
บอกไล่ครับเป็นเจ้าจะมีข่าวให้แก้มา ใจ
หน้างานก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักขบวนแห่ก็จะเริ่มขึ้น พอขบวนแห่เริ่มขึ้นมาแล้วเราก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า จะสวยงามและสนุกสนานขนาดไหน
พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบสองข้างทางนะคะตอนนี้ขณะนี้ได้เวลานะคะแล้วนะคะใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วนะคะที่เราจะได้รับชมขบวนอันสวยงามของเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์และความร่วมแรงร่วมใจนะคะความสามัคคีของเราทั้งหมดแปดขบวนนะคะประกอบไปด้วยสิบสามชุมชนด้วยกันค่ะ การจัดงานในวันนี้นะคะนำโดยนะคะท่านปลัดภูมินทร์ภูคงน้ำนะคะปลัดเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์พร้อมด้วยนะคะท่านรองปลัดเยาวเรศภูห้องใสท่านรองปลัดวราพรตลอดจนนะคะหัวหน้าส่วนราชการในเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์และที่ขาดไม่ได้ท่านรองคะก็คือพี่น้อง
โอเคก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ดูอีกช่วงหนึ่งเมื่อขบวนของเราเริ่ม เดินนะคะ ขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะแล้วเราเจอกันอีก
ชาวเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ด้วยนะคะ
ไม่นานค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกนะคะเพื่อนๆ
ค่ะทุกๆชุมชนนะคะปีนี้ไม่ว่าปีไหนนะคะเรา
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ชาวเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีงานของเราไม่ว่าจะเป็นประเพณีใดๆทั้งสิ้นเราจะออกมาอย่างสวยงามและดูดีที่สุดเลยค่ะค่ะก็เพราะว่าพี่น้องนะคะชาวเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ของเราได้ให้